สวัสดีค่ะ เมื่อวานได้เดินทางไปเลือกตั้งที่ศาลาประชาคมของหมู่บ้าน เลยได้ถ่ายบรรยากาศวิวสวยๆหน้าหมู่บ้านเขาเสด็จค่ะ นี่ก็ต้นตะโกริมถนนค่ะ ลูกตะโกก็สารพัดประโยชน์ค่ะ ผลตะโกแก้อาการคลื่นไส้และอาการท้องเสียค่ะ ริมถนนมีดอกชบาบานสวยๆเลยถ่ายมาให้ชมค่ะ นี่ก็ลูกทับทิมค่ะ นี่ก็ลูกมะนาวโห่ค่ะ นี่ก็ลูกอะโวคาโดค่ะ อยู่ริมถนนค่ะ